สวัสดีปีใหม่ ครับผมพี่ๆทุกท่าน อันนี้คือปลั๊กผมทำมาใหม่ครับนี่อันนี้เบเกอร์สามสิบแอมป์ครับ อนาคตก็จะใส่ตัวใหญ่อยู่ครับ เป็นหกสิบตัวใหญ่ นี่ก็เป็นบล็อกครับบล็อกบล็อกอันนี้ก็ต่อไปตรงนะ ตรง เดี๋ยวมาดูคุ้มพลัง power อันนี้เตรียมกินเลี้ยงครับ อันนี้ก็จะเป็น mix ครับ mix อันนี้หก channel แล้วก็มีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง แล้วก็ปลั๊กไฟ อันนี้ไฟเอ่อ สามร้อยสามเอ้ยสองร้อยสามสิบแปด ศูนย์จุดศูนย์แอมป์ แล้วก็ก็จะมีไม้ลอยครับ ไม้ลอย แล้วก็คอร์ส ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือเสียครับ อันนี้ซ่อมหมดหกร้อยครับฝั่งนี้เสีย มันใช้ได้ครับแต่เสียงมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนข้างไอ้ข้างนี้ แล้วก็ power ขับกลางครับอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ของ เอ็น เอส อันนี้ขับเบสสามดอกอันนี้ขับ แหลม อันนี้ขับเสียงกลางครับ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งห้าดอกครับ ห้าดอกก็สองโอห์มครับ สองจุดสาม ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูพัดลมก่อน นี่พัดลมใหญ่ครับนี่นี่ อันนี้ใหญ่อันนี้สามนิ้วมั้ง อันนี้สอง อันนี้คอก็ต่อฝั่งนี้ครับฝั่งเดียว ฝั่งเดียวหมดเลย แล้วก็ไม้นี่อันนี้ต้อง คอตซอครับ นี่ ถูกต้องครับตามกฎหมาย ส่วนปลั๊กก็ ประมาณนี้ครับปลั๊กข้างหลังก็แปดช่อง แปดช่อง ข้างหน้าสอง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตู้กัน ก็จะหันไปนู่นครับนู่นทุ่งนาไหมมีแต่ทุ่งนาเลย ก็ไฟสีครับ มันมีไฟสีด้วย อันนี้เพิ่งทำใหม่ครับ ตู้เสียงกลาง ข้างบน ข้างบนเป็นดอก เอ็น พี อี ครับ ไอตัว ตัวบนข้างขวาจะเป็นไอดอกเนี่ย จะเป็น Accord อันนี้อบอ้อม สี่ร้อย วัตต์ อันนี้ สี่ร้อย วัตต์ อันนี้อบอ้อม สามร้อย วัตต์ครับ สามร้อย วัตต์ แหลมก็อบอ้อมครับ ส่วนตู้เบสก็โปรพัทครับ อันนี้ สองพัน วัตต์ อันนี้แม่เหล็กหนา ยี่สิบห้า ครับ สองร้อยยี่สิบ อันนี้โครงปั๊มธรรมดา อบอ้อม กับฝั่งนี้ครับ มุมตู้ยังไม่ได้ใส่ครับ ตู้บนยังไม่ได้ใส่ เสียงแหลมก็ยังไม่ได้ใส่ครับ งบยังไม่มี อันนี้เพิ่งทาสีครับ สีแปลงแปลง อืม ทาสีไอ้ลูกกิ้ง ยิงน็อตครับ ตู้ยิงน็อต ใช้น็อตยิงเอา แล้วก็มีไฟประดับ ไฟประดับ ก็จะกินเลี้ยงกันตอนเย็นครับ ก็มีไฟประดับด้วย เห็นไหม นู่น นี่นี่ นี่ไฟประดับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ มารีวิวให้ดู ดูด้านหลังไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ฟังเพลงกันครับ วันนี้ก็วายอย่างนี้ครับ วายอย่างนี้เลย อ่า สายเบสก็ลิงก์ อันนี้ก็วายเหมือนกัน เสียงกลางก็วาย เดี๋ยวเอาไว้ฟังเพลงกันครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยฟังเพลงกัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ